สวัสดีครับก็กำลังจะย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นถาวรแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นนะครับเอาตรงๆป่ะไม่รู้ว่าพูดได้แค่ไหนเว้ย คือเราอาจจะเคยได้ยินมาใช่ไหมว่าต่างประเทศอ่ะแม่งค่าครองชีพแพงแต่ความจริงแม่งไม่ใช่เว้ยความจริงเมืองไทยต่างหากที่ค่าครองชีพแพง คือเวลาเราเทียบกับค่าครองชีพเนี่ยเราต้องเทียบกับ เงินเดือนพื้นฐานหรือว่าแรงงานขั้นต่ำใช่ป่ะ ไม่ใช่เทียบกับราคาอาหารแต่พูดตรงๆเลยว่า เหตุผลหลักๆที่ย้ายก็เพราะว่าเรื่องค่าครองชีพนี่แหละอัตราค่าจ้างในไทยถูกสุดนะก็คือนราธิวาสปัตตานียะลา313 บาท มาดูญี่ปุ่นบ้าง ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าถูกสุดเลย จังหวัดที่ถูกที่สุดก็คือ โอกินาวา792 เยนแล้วก็มีจังหวัดนี้นะครับ792 เยนเหมือนกันข้างหน้านี้คือ ค่าจ้างรายวันขั้นต่ำนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็คือหักภาษีแล้วค่าจ้างไทยเนี่ยจังหวัดที่ถูกที่สุดก็คือ313 บาท ส่วนของญี่ปุ่นถูกที่สุดโอกินาวาเนี่ยก็คือ792 เยนหักภาษีแล้ว คูณ 0.27 แสดงว่าเขาได้ชั่วโมงละ213 บาท คูณ8นะครับ8ชั่วโมงต่อวัน ได้วันละ 1,700 บาท ทีนี้เดี๋ยวเรามา เทียบของที่เรากินบ่อยๆเลยอย่างผมเนี่ย กินหมูสันนอกบ่อย ราคาหมูวันนี้หมูสันนอกกิโลกรัมละ170 บาทบวกลบ20 บาทหมายความว่า กิโลกรัมละประมาณ170ถึง190แต่ว่าผมต่อให้เลย ให้170เลยไม่ต้อง190สันนอกในไทยเนี่ย1กิโล170 บาทใช่ไหม ส่วนญี่ปุ่นล่ะญี่ปุ่น สันนอก100 กรัมเขาเนี่ยนะครับ116 เยนรวมภาษีแล้วคือ116 เยน108 เยนเนี่ยคือไม่รวมภาษีนะของญี่ปุ่นเนี่ย116 เยนต่อ100 กรัม1กิโลมีกี่กรัมครับ1กิโลมี 1,000 กรัมก็เอาไปคูณ10 116คูณ10 1,160 เยนใช่ไหมฮะคูณ 0.27 หมายความว่าเนื้อหมูของญี่ปุ่นเนี่ย1กิโลนะครับ313 บาท ผมว่าแค่นี้ทุกคนน่าจะเริ่มเห็นแล้ว ทุกคนน่าจะเริ่มเห็นแล้วเห็นว่าอะไรเราลองมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เล่นๆกันดีกว่าว่า ถ้าเกิดคุณจะซื้อเนื้อหมูสันนอก1กิโลในไทยกับญี่ปุ่นเนี่ย ค่าจ้างขั้นต่ำกรรมกรแรงงานทั้งหลายเนี่ยรายวันเนี่ยพาร์ทไทม์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อหักเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย มันนับเป็นเท่าไหร่ เอาในไทยก่อนนะฮะ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าแรงรายวันนะครับ แล้วคูณ100 54.3% คุณทำงานทั้งวันอะคุณแลกเนื้อหมูไป1กิโลคือคุณหมดตามไปครึ่งหนึ่งแล้ว นี้มาดูญี่ปุ่นกัน100ญี่ปุ่น 18.3% เอาอะไรอีกอะเอาไข่บ้างไหม ไข่มาดูกันดีกว่า เอาเบอร์ที่ถูกที่สุดเลยนะเบอร์ที่ถูกที่สุดก็คือเบอร์6 2.9 บาท ไข่ในไทยเนี่ย 2.9 บาททีนี้มาดูไข่ในญี่ปุ่นกันบ้างนะครับเอาแฟร์ๆเลยก็คืออันนี้นะฮะ คืออย่างนี้ไข่ญี่ปุ่นอ่ะมี2สีมีแบบบ้านเราใช่ไหมฮะที่เป็นสีเหมือนกับ สีอะไรวะสีน้ำตาลใช่ไหมส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งแบบสีขาวและสีน้ำตาล อันนี้ไม่ใช่ราคามันนะครับ105 เยนเนี่ยไม่ใช่นะครับ105 เยนเนี่ย ในกรณีที่คุณซื้อสินค้าอื่นนอกจากไข่เนี่ยเกิน500 เยนเนี่ยเขาจะได้ส่วนลดเป็น105 เยนนะครับแต่ว่าราคาปกติเนี่ยคือ149 เยนต่อ10 ฟอง หาร10นะครับเพราะว่านี่คือ10 ฟองเนาะ เท่ากับว่าฟองละ 4.02 บาท ไข่1ฟองเนี่ย ใช้เงินไป 0.92% ในไทยนะทีนี้ญี่ปุ่น 4.023 หาร 1710 คูณ 100 ไข่1ฟองของญี่ปุ่นเนี่ย แลกกับเงินเดือนขั้นต่ำขั้นพื้นฐานเนี่ย คือ 0.23% คุณเห็นอะไร คุณจะซื้อไข่ได้มากกว่าไทย4เท่าเลย แต่แน่นอนนะครับว่าเพื่อความแฟร์นะครับบางอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยแพงกว่าไทยก็มีอย่างเช่นผลไม้นะครับเพราะต้องเข้าใจว่า ผลไม้ของญี่ปุ่นอ่ะแม่งแพงจริงเว้ย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้กินผลไม้นะก็คือ ก็จบไม่มีอะไรที่ต้องสนใจเท่าไหร่เพราะว่าพวกผักพวกเนื้อ มันจะเป็นแบบนี้หมดเลยผมเคยไปสำรวจมาแล้วซาชิมิเอยซูชิเอยญี่ปุ่นถูกกว่า หลายบาทด้วย ทีนี้ไหนๆก็ พูดถึงเรื่องของพวกค่าครองชีพเกี่ยวกับอาหารแล้วใช่ไหม ต้องแฟร์นิดนึงว่าไทยอ่ะมีข้อดีตรงที่ว่า คุณอ่ะสามารถที่จะกินข้าวนอกบ้านทุกวัน คุณสามารถกินข้าวนอกบ้านได้ทุกวันแต่ญี่ปุ่นอ่ะถ้าคุณกินข้าวนอกบ้านทุกวันอ่ะ ตังค์คุณจะเหลือแค่ประมาณ 4,000 บาทต่อเดือน แต่ก็เหลือตั้ง 4,000 บาทต่อเดือนนะเว้ยกินข้าวนอกบ้านทุกวันอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงการกินอาหารนอกบ้านสักนิดหนึ่งก็ได้ คือเราจะได้ยินบ่อยว่าญี่ปุ่นเนี่ยถ้าคุณกินอาหารนอกบ้านทุกวันอ่ะคุณไม่รอดมันก็ไม่จริงซะทีเดียวเว้ย เพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะผมพาไปทัวร์เลย ถ้าที่ผมเจอถูกๆเลยนะก็คือ อันนี้ คือต้องเข้าใจว่า ญี่ปุ่นอ่ะถ้ากินข้าวนอกบ้านอ่ะพวกชาบูอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวอยู่แล้วคนไทยก็ไม่ไหวถูกต้องไหมเพราะงั้นเราต้องเทียบเหมือนกับว่ากะเพราตามสั่งของป้าข้างบ้านอ่ะจานละ40ส่วนของญี่ปุ่นอ่ะจะเป็นเบนโตะที่ถูกเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างร้านเนี้ยคือถูกมาก เอาเป็นคาราเกะแล้วกันเนาะคาราเกะเบนโตะอันนี้660 เยน คือญี่ปุ่นเนี่ยถ้าคุณกินวันละ3มื้อใช่ไหม คุณก็คูณไปดิคูณ3คูณ 0.27 สมมติว่าเทียบกันแบบว่า กะเพราป้าข้างบ้านกับร้านอาหารของญี่ปุ่น สมมติว่าคุณอยู่ญี่ปุ่นแล้วคุณกินแต่คาราเกะเนี่ย660 เยน คุณกินวันละ534 บาท 3 มื้อ ส่วนไทย คุณกินกะเพราถามจริงกะเพราตอนเนี้ย40หายากแล้วนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปกินในเขตของพวกมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมให้แบบแฟร์ๆเลยก็คือถูกสุดๆเอาแบบมหาลัยเลยก็คือที่ผมเห็นก็คือกะเพรา35ไข่ดาว5บาทเป็น40กะเพราหมูสับไข่ดาว120บาท3มื้อ กินแบบประหยัดสุดๆเลย ทีนี้เรามาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กันช็อตต่อช็อต หาร313คูณ100ส่วนญี่ปุ่น134คุณเห็นไหม ว่าญี่ปุ่นก็ยังถูกกว่าอยู่ดี ไทย 38.3% ต่อวันญี่ปุ่น 31.22% ต่อวัน เมื่อเทียบเป็นรายได้กับเงินเดือนแล้วคือเทียบช็อตต่อช็อตอะแล้วคุณกล้าพูดได้ไงว่าต่างประเทศค่าครองชีพแพง จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นที่ผมอยากพูดอีกเยอะ มันจะมีเรื่องของที่อยู่ ค่าไฟค่าน้ำ ค่าเดินทางทุกๆอย่าง เอาไว้เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกออกมาอีกทีว่า มันถูกกว่ายังไง เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าถึงประเด็นอื่นแต่เอาง่ายๆนะเพื่อนญี่ปุ่นผมเนี่ยเขาเป็นนักเรียนนักศึกษามหาลัยเขาทำงานเป็นพนักงานซูชิที่หนึ่งในโอซาก้านะครับ เขาเหลือเก็บอะเดือนละ 2-3 หมื่นแล้วปีหนึ่งอะคือเขาไปทั้งอเมริกาไปหลายที่มากอะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาเหลือเก็บอะแล้วคุณคิดดูว่า อันนี้คือนักศึกษามหาลัย คุณเข้าใจปะแค่นักศึกษามหาลัยอะแต่เขามีเงินเก็บไปต่างประเทศอะ อีกเหตุผลหลักๆเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของอากาศแล้วก็ธรรมชาตินะครับ คือถ้าเกิดคุณเคยไปญี่ปุ่นหรือเคยไปต่างประเทศเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า อย่างสิงคโปร์ที่ผมไปมานะ แม่ง ไม่มีฝุ่นเลย คืออากาศที่คุณสูดเข้าไปอ่ะมันสะอาดมาก แล้วอย่างผมอ่ะคือเป็นคนที่มีภูมิแพ้คือ ผมมาแพ้พวกอากาศแพ้พวกฝุ่น คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมแบบ ฟืดๆอย่างเงี้ยอย่างของผมอ่ะหายใจตันมากอยู่ที่ไทยแต่พอไปสิงคโปร์เท่านั้นแหละ อาการที่ผมพยายามรักษามาทั้งชีวิต แม่งหายเร็วมาก คืองงงดิแต่อีกประเด็นนึงที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของทางเดินคือบอกเลยว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนไม่ขับรถ ในไทย แล้วก็ไม่มีแผนว่าจะขับรถที่ญี่ปุ่นด้วยแต่ญี่ปุ่นอ่ะคือขับรถง่ายมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือญี่ปุ่นเนี่ยมีกฎหมายว่าทั่วๆไปเนี่ยคุณห้ามขับเกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วคุณต้องเว้นระยะห่างให้พอดีด้วย ถ้าฝ่าฝืนคือเขาปรับหนักมาก คุณจะแบบไม่เจอเคสกรณีแบบหมอกระต่ายที่ตายฟรีอ่ะเข้าใจไหมคือผมเกลียดกรณีอย่างนี้มาก แล้วไม่ได้ว่าประเทศไทยมันไม่ดีนะก็คือดีสำหรับคนมีเงินไงแต่เราไม่มีเงินนะใช่ไหมเรามีเงินนิดหน่อยที่พอจะไปอยู่ญี่ปุ่นได้แล้วก็ย้ายไป อีกเรื่องนึงที่ผมตัดสินใจย้ายไปญี่ปุ่นก็เพราะว่าอะไรอย่างผมอะ เป็นคนที่เดินทางเท้าบ่อยว่าต้องเดินทางเท้าเพราะผมไม่ได้มีรถใช่ไหมไม่ได้ขับรถเพราะผมกลัวการขับรถ ผมก็จะปั่นจักรยานทางเท้าเอาหรือว่า ใช้ทางเท้าเอาใช่ไหม ผมเกลียดทางเท้าที่ไทยมากรู้ไหมว่าผมเกลียดอะไรมากในทางเท้าคืออย่างนี้เลย คุณเห็นไหม ถ้าคุณปั่นจักรยานอะ ทางเท้านี้ยังดีนะคือมันยังพอไปต่อได้คุณเห็นไหมมันยังพอเดินต่อตรงนี้ได้แต่บางทางเท้าคุณเห็นไหมที่แบบว่าแม่งซุบหายไปเลยอะทางเดินอะผมหาไม่เจอผมหาก่อน ผมจะหา อ่ะอย่างอันเนี้ย ถามหน่อยมึงจะปั่นจักรยานยังไง คุณก็ต้องจอดจักรยานก่อนใช่ปะ แล้วคุณก็ต้องยกจักรยานถูกต้องไหมเพราะไม่งั้นถ้าคุณ ไม่ยกจักรยานขึ้นมาก่อนอะคุณยังไงคุณก็ชนถูกต้องไหม คุณลองคิดดูสมมติว่าคุณเป็นผู้ป่วย คุณขาพิการคุณต้องนั่งวีลแชร์ คุณทำไงอะ คุณทำไง ให้ลุกจากวีลแชร์มาแล้วก็ยกวีลแชร์ขึ้นไปอย่างงี้เหรอ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเห็นปะ ถ้าคุณ นั่งวีลแชร์มาทำไงอะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูที่ญี่ปุ่น อย่างอันเนี้ยคือ เมืองที่ผมจะไปอยู่ บอกให้ว่า เมืองที่ผมไปอยู่เนี่ยไม่ใช่เขตเมืองแต่เป็นบ้านนอกด้วย อ่ะแล้วคุณดูทางเท้าของญี่ปุ่นคุณเห็นปะ คุณเห็นไหมว่า ถ้าคุณนั่งวีลแชร์หรือปั่นจักรยานอ่ะคุณสามารถไปต่อได้เรื่อยๆเลยเว้ย คุณดูเห็นไหมเห็นไหมว่ามันไปต่อได้มันไม่ได้บุ๋มลงไปคุณเห็นไหม เห็นไหมไม่ได้บุ๋มลงไปมันไปต่อได้เรื่อยๆใช่ไหม คุณดู นี่คือทางเท้าในฝันผมมากนี่คือบ้านนอกนะผมบอกไว้ก่อนนี่บ้านนอกนะ แล้วคุณดูเขาทำทางเท้าไว้ดีมาก คุณจะไม่เจอจุดที่มันบุ๋มเลย แล้วก็ไม่มีมอไซค์หาเหวอะไรมาขับชนคุณด้วยบนทางเดิน คุณดู คุณดูพอถึงจุดตัด เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมว่ามันลงได้แถมมีให้เบรกด้วยเห็นไหมแถมมีสีเหลืองๆเนี่ยมาให้จักรยานเบรกหรือว่าคนที่นั่งวีลแชร์เบรกด้วย แล้วคุณก็ไปต่อได้เลยดู คุณไปต่อได้เห็นไหม ดูดิคุณไปต่อได้เรื่อยๆเห็นไหม ดูดิ ดูคุณดู มันไปต่อได้เรื่อยๆนี่แหละคือสิ่งที่สำหรับคนที่ไม่มีรถอย่างผมเนี่ย ถูกใจมากเพราะผมไม่ขับรถผมกลัวการขับรถ ต่อไปก็คือเรื่องของงานผมดีไหมต่อไปก็คือเรื่องของงานผมแล้วกัน อย่างผมเนี่ย ผมสอบ N2 ญี่ปุ่นผ่าน ผมได้ภาษาอังกฤษสอบโทอีกผ่าน แล้วก็ผมเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยตอนนี้เป็นโปรแกรมเมอร์แล้ว เปลี่ยนอาชีพมาเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วไม่ได้เป็นล่ามแล้วนะครับเหมือนคลิปเก่าๆไม่ได้เป็นแล้วเขียนพวกเกมอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะทำพวกเกมก็คือถ้าผมย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็จะทำ บริษัทเกมนะครับ อย่างกรณีของแผนผมเนี่ยก็คือผมไปเรียนที่นู่น2ปีนะฮะ แล้วพอจบปั๊บ คือผมมีธุรกิจอยู่ไง ถ้าธุรกิจผมอะมันยังไปต่อได้อะแล้วผมไม่เจ๊ง ผมก็จะเรียนที่ญี่ปุ่นต่อ อาจจะต่อโทต่อเอกไปเลย แต่ถ้าเกิดธุรกิจที่ผมเจ๊ง คุณเจ๊งในไทยกับเจ๊งที่ญี่ปุ่นอะแม่งต่างกันลิบลับเลยนะเว้ย คือถ้าเจ๊งในไทยเนี่ยสามารถประมาณผมเนี่ยจะได้ประมาณ 30,000 แต่ญี่ปุ่นอะถ้าผมเข้าบริษัทเกมนะ ต่อให้เป็นบริษัทเกมที่เล็กแบบเล็กมากๆเลยนะ เล็กโคตรๆนะ ให้ขั้นต่ำ100,000 100,000 บาท ถ้า Square Enix อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะได้ขั้นต่ำประมาณ 150,000 ถึง 180,000 แต่พวก Square Enix เนี่ยไม่ค่อยมีตำแหน่งว่างอยู่แล้วนะคะไอ้พวกบริษัทเกมใหญ่ๆ เพราะว่าคนแย่งกันเข้าตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มเข้าไปในบริษัทเล็กๆเนี่ย ยังไงคุณก็ได้เริ่มต้น100,000ถ้าเกิดคุณทำงานที่ไม่ใช่อาชีพยอดนิยมนะฮะ งานทั่วๆไปเนี่ยก็ได้ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 คือ แล้วโปรแกรมเมอร์ที่ญี่ปุ่นนะครับ มันขาดมาก ที่ไทยก็ขาดนะแต่ที่ไทยให้เงินเดือนน้อย ก็เลยมีปัญหาก็คือคนก็สมองไหลออกไปนอกประเทศหมดนะครับพวกโปรแกรมเมอร์อันนี้ผมพาไปดูดีกว่า เดี๋ยวหาว่าผมโม้นะฮะมาดูกันนะฮะ อันนี้ผมเอาเป็น internship เลยนะ internship หมายความว่าอะไร หมายความว่าความสามารถคุณน้อย แต่ดูนะว่าเขารับเท่าไหร่ นี่เกมหมู่โปรแกรมเมอร์นะฮะ อันนี้โปรแกรมเมอร์นะครับ อย่างงานผมเนี่ย อย่างที่นี่นะครับ internship เนี่ย เขาให้3,600,000 เยนต่อปีนะครับ อันนี้ internship นะ อย่าลืมนะ internship นะ คุณยังได้เดือนละ 81,000 internship จะได้น้อยอยู่แล้ว คุณเข้าใจเนาะ เป็นแบบว่าคล้ายๆกับมือใหม่ แล้วก็ไปให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะจ้างคุณต่อไหม แต่คุณสังเกตไหมว่า 84,000 อ่ะ 81,000 เนี่ยคือขั้นต่ำ แล้วคุณเห็นนี่ปะ แล้วคุณเห็นนี่ปะ อันเนี้ยแปลว่าอะไรรู้ไหม ไม่สนใจการศึกษาขั้นต่ำ แล้วคุณเห็นนี่ไหม จ้างเร่งด่วน เพราะคนขาด ก็หมายความว่า ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาเกม แนะนำว่าให้เรียนภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาอังกฤษก็ได้ อเมริกาก็โอเค อเมริกาดีกว่า <laughs> อเมริกาดีกว่ายอมรับ คือผมบอกตามตรงว่าที่ผมมีเงินไปญี่ปุ่นเนี่ย ต้องบอกว่าผมโชคดีที่ว่าผมทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกบิตคอยน์แล้วผมรอด ผมก็เลยพอมีเงิน แต่คุณรู้ไหมว่าธุรกิจพวกนี้มันเสี่ยงใช่ไหม ไทยอ่ะแม่งแปลกเว้ย ในการที่คุณจะรวยอ่ะ หรือคุณอยากจะพลิก จากคนที่ไม่มีตังค์เลยอ่ะ พอมาเป็นคนที่พอจะมีตังค์ใช้อ่ะ คุณต้องหาทำงานอะไรที่มันเสี่ยงมากอ่ะ อย่างผมก็ทำไมต้องเล่นบิตคอยน์อ่ะทำไมผมทำงานปกติประจำแล้วผมมีเงินเก็บเป็น10 ล้าน 20 ล้านไม่ได้เหรอ มันไม่ได้ มันยากมาก เพราะคุณได้เงินเดือนมันน้อย คืออย่างผู้พัฒนาเกม Stardew เนี่ย Eric เนี่ย เขาอะไรนะเขา ทะเยอทะยานมากใช่ไหมคือเขาแบบพัฒนาเกม Stardew เกมคนเดียวด้วยคนเดียวเลยใช่ปะเป็นระยะเวลายาวนานมาก แล้วก็เอามาวางขายตุ้มเดียว ระหว่างนี้ถามว่าเขากินอะไรเขาก็ไปเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ขายตั๋วหนังใช่ปะ น่าจะใช่นะ ผมจำได้ประมาณนี้ คือมันทำได้ไง เพราะเขาอยู่อเมริกาไง แค่คุณทำงานพาร์ทไทม์ที่อเมริกาคุณอยู่ได้แบบสบายๆแล้วอะ คุณไม่ต้องทำงานวันละ8 ชั่วโมงก็ได้ แต่คุณลองอยู่ไทยดิ คุณเป็นพนักงานขายตั๋วหนังอะแค่คุณคิดว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรยังคิดหนักแล้วอะ มันทำให้แบบว่าต่างประเทศอะมันสามารถที่จะ ทำความฝันของคุณให้เป็นจริงอะได้ง่ายกว่าที่ไทย คือผมบอกแค่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ ผมว่าผมชอบพวกออสเตรเลียกับแคนาดามากกว่า แต่ผมคุ้นเคยกับคนญี่ปุ่น มีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นเยอะ ทำให้ผมไปได้อย่างสบายใจ คือจังหวะนี้คืออะไรก็ได้ที่ดีกว่าไทยอะ อะไรก็ได้ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีกว่าเนี้ยไม่ได้ทำงานที่มันเสี่ยงอะ ทำไมผมต้องทำงานพวกบิตคอยน์ให้มันเสี่ยงด้วยอะเสี่ยงที่พอร์ตจะแตกเนี้ยแล้วก็เจ๊งหมดตัวเงี้ย คืออย่างผมเนี่ยคือผมโชคดีผมพอทำได้ใช่ไหมคือผมอาจจะรอด แต่วันนี้รอดอะเดือนหน้ารอดไหมไม่รู้ไงเพราะมันเสี่ยงอะพวกเนี้ย คืออย่างผมอะคือผมกันเงินไว้แล้วกันเงินไว้สำหรับอยู่ญี่ปุ่น2 ปีแล้วคือยังไงผมก็เรียนจบถ้าผมต่อให้ผมเจ๊งอะผมเจ๊งตอนนี้วันนี้ผมก็มีเงินพอที่อยู่ญี่ปุ่น2 ปีเต็มๆพอเรียนจบถ้าผมเจ๊งผมก็ทำงานที่ญี่ปุ่นถ้าไม่เจ๊งผมก็ไปเรียนต่อ มันดูมีทางเลือก มันดูมีทางเลือก ถ้าอยู่ที่ไทยอะทางเลือกมันน้อยมากอะ ก็ประมาณนี้แหละเหตุผลที่ผมย้ายไปญี่ปุ่น จริงๆแล้วก็มีหลายเรื่องเลยนะครับที่ยังอยากคุยอีกแต่ว่ากลัวคลิปวิดีโอมันจะยาวไปก็คือผมจะทำประมาณนี้แหละเป็นไลฟ์สไตล์การพูดคุยประมาณนี้แหละถ้าเกิด สนใจที่อยากจะ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกหรือมาคุยประเด็นไหนกันอีกได้ชวนคุยกันได้นะชวนคุยกันได้นะทีนี้กลับมาที่ถามว่า ประเทศไทยดีไหม ผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีมากๆประเทศหนึ่งเลยนะครับ เอาตรงๆอ่ะถ้ามีตังค์อ่ะคือ สักเท่าไหร่ผมว่าประเทศไทยถ้าเกิดสัก มีเงินเข้ามาสักเดือนละแสนอ่ะผมว่าอยู่สบาย แสนแบบสบายๆเลยเพราะว่า เอาอย่างบ้านหลังใหญ่ๆที่พออยู่ได้เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยก็คือประมาณเดือนละ 20,000 ถึง 30,000 แล้วก็ประกันชีวิตสุขภาพอะไรก็จ่ายเป็นรายปีก็สบายแล้วผมว่า ข้าวก็สบาย ถ้าสักแสนหนึ่งต่อเดือนอะถ้าเข้ามาได้สักแสนหนึ่งต่อเดือนอะสบายจริงๆผมอยากอีกพูดอีกเรื่องนึงมากไว้ทำคลิปแยกก็คือ มีวิธีหลายวิธีมากที่คุณไม่จำเป็นต้อง ได้ภาษาญี่ปุ่นแล้วค่อยไปทำงานที่นู่น หรือได้ภาษาอื่นๆแล้วค่อยไปทำงานต่างประเทศ มันมีช่องทางเยอะมาก ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ก็เอาแค่นี้แหละฮะพอแล้วครับ